แต่ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีท่านพยายามเนี่ย ก็พูดไปถึงด้านดีอ่ะ ผมคิดว่าไอ้โครงการไอ้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโครงการพัฒนาประเทศเนี่ยประเทศไทยเราต้องการฮะ ความจริงเราไม่ใช่ต้องการในเรื่องขนส่งคมนาคมการศึกษาสาธารณสุขสารพัดอ่ะ ประเทศไทยต้องการปฏิรูปในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศึกษา ผมฟังด้านดี ด้านไม่ดีท่านรัฐมนตรีช่วยชี้แจงให้ผมฟังมั่งได้ไหม
ด้านด้านไม่ดีหรือด้านความเสี่ยงนะครับ ก็ต้องกราบเรียนว่าสิ่งแรกที่เราที่ผมกังวลในส่วนตัวมากสุดนะฮะก็คือเรื่อง การศึกษาความเป็นไปได้ต่างๆมันต้องเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นข้อเท็จจริงจริงๆความโปร่งใสมันอยู่ที่ระบบที่การเตรียมการซึ่งแล้วมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรบนี้พรบนี้เป็นเรื่องการเตรียมเงิน แต่เรื่องความโปร่งใสเราก็ต้องพยายามเต็มที่ฮะต้องเอาเอกชนมาร่วมต้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลต้องให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ แต่ผมคิดว่า ไอ้เรื่องความจำเป็นมันก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องกลัวเรื่องความโปร่งใสอันเนี้ยต้องมาช่วยกัน
ความเร็วน่ะจำเป็นเหลือสองร้อยห้าสิบกิโล เพียงแค่แปดสิบกิโลต่อชั่วโมงนะยังตกราง ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งบอกว่าถ้าตกอีกผมจะลาออกจากจากผู้ว่าก็ยังอยู่ นะก็ยังอยู่ก็ตกกันทุกวันนะครับ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เพื่อนผมที่เป็นชาวต่างประเทศเขาไม่กล้านั่งรถไฟแล้ว นะนี่ข้อเท็จจริงผมว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องศึกษาให้รอบคอบก่อนก่อนที่เราจะมีของเราเนี่ยเราต้องสามารถที่จะไปเชื่อมกับ ภูมิภาคอนุภูมิภาคแล้วก็ระหว่าง ทวีปได้ด้วยไม่ใช่เฉพาะมาสั้นจนจูเฉพาะของเราอันนั้นนะฮะนี่คือข้อสังเกตของผมที่เคยผมเคยศึกษาทำงาน เอส แคป มาก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นระบบต่างๆเหล่านี้ เราไม่สามารถที่ทำได้ในระยะเวลาอันจำกัด
มันไม่ใช่สามารถจะทำได้ในชั่วคืนเดียวแล้วก็มากู้สองล้านล้านเพื่อจะเอาระบบความเร็วสูงมาถ้าระบบรางคู่เนี่ยผมจะไม่พูดสักคำเดียว นะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย รางคู่เนี่ยจำเป็นมากไม่ต้องเสียเวลาไปสอบหลีกเหมือนระบบระบบเอเอเอรถรถรางสมัยก่อน ไฮเวย์เหมือนกัน Asian Highway เอส แคป เขาศึกษามาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีก็ยังทำไม่ได้เพราะมีปัญหาติดขัดภายใน ถนนลูกรังให้หมดจากประเทศไทยก่อน ทำแอสฟัลต์หรืออะไรต่างๆให้เสร็จก่อนก่อนที่จะไปคิดถึงระบบไอ้ความเร็วสูงความเร็วสูงเนี่ยผม ความส่วนตัวนะ มันยังไม่เป็นจำเป็นสำหรับประเทศไทยเลยนะและเงินกู้สองล้านล้านนะ คนชาติชาติตายไปเกิดใหม่มารุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังใช้ใช้เงินไม่หมดเลย
คุณก็ไม่อยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปใช่ไหมทุกคนนะทั้งนั้นนะนะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แล้วคุณจะมาสร้างภาระหนี้ต่างๆเนี่ยนะไอ้นี่ไอ้นี่คือความห่วงกังวลของเราเพราะฉะนั้นผมคิดว่า อยากจะให้ท่านตอบนะฮะปัญหาเหล่านี้ว่าได้ทำการศึกษาสิ่งเหล่านี้หรือยัง
ที่ท่านพูดก็เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดครับปัญหาสภาพรถไฟที่ฝรั่งไม่กล้านั่งเนี่ย เป็นเรื่องครับเหตุผลที่เราต้องทำเพราะว่าสภาพมันทรุดโทรมแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นทางเลือก นั่นแนวคิดจริงๆแล้วนะครับก็ต้องเรียนว่ารถไฟที่เราเสนอเนี่ยมีสองแบบก็คือรถไฟทางคู่ อันนี้รถไฟทางคู่มันคือเรื่องของอดีตกับเรื่องของปัจจุบันแต่ในเวลาเราพูดถึงอนาคตประเทศนะครับอนาคตประเทศถึงอนาคตอีกยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าเนี่ย องค์ประกอบมันต้องมีเรื่องของอนาคตอยู่ด้วย ถ้าผมพูดแต่รถไฟทางคู่ รถไฟทางสูงเนี่ยมันคือเรื่องของอนาคตเรื่องของการเชื่อมโยงภูมิภาคด้วยความเร็ว เพราะฉะนั้นในองค์ประกอบของสองล้านล้านเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นเบสิกเป็นพื้นฐานที่ต้องมีอยู่ แต่เราก็ต้องมีองค์ที่เป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของความท้าทายของเทคโนโลยีของคนรุ่นใหม่ ที่อยู่ด้วย การเชื่อมในภูมิภาคเนี่ยครับเราใช้ราง meter gauge ก็คือรางขนาดหนึ่งเมตรธรรมดา พม่าเมียนมาสิงคโปร์มาเลเซียไทย กัมพูชาลาวใช้รางขนาดหนึ่งเมตรก็คือรางที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยครับนั้นทำทางคู่เนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับภูมิภาคอาเซียนได้พรบตัวนี้ไม่ใช่อนุมัติโครงการนะพรบตัวนี้เป็นแค่เตรียมกรอบไป ถึงเวลาตัวเลขสุดท้ายมามันก็ต้องผ่านอีกหลายขั้นตอนนะทั้งสภาพัฒน์ซึ่งผู้ทรงคุณวุฒิท่านก็ไม่ตอบง่ายๆแน่นอนครับเพราะว่าท่านก็แต่ละคนก็ผมว่าก็เป็นอิสระจากรัฐบาล รัฐบาลชุดใหม่ที่มาก็ต้องดูตัวเลขให้ชัดเจนครับผมว่าอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เราก็ต้องระลึกไว้เสมอครับ ส่วนเรื่องการใช้เงินกู้ห้าสิบปีผมคิดว่าผมยังอยู่ผมยังไม่ยังผมอยู่ถึงฮะ เพราะผมก็ค่อนข้างแข็งแรงครับผมอยู่จนใช้เงินบาทสุดท้ายได้ครับจะยืนยันนะว่าจะอยู่ดูจนกระทั่งใช้เงินกู้บาทสุดท้ายครับอีกห้าสิบปีครับเก้าสิบเจ็ดนะ ก็คงยัง ยังพออยู่ได้ครับ
มันจะเป็นต้องทำ โทษแต่ผมอาจจะไม่เข้าใจทำเป็นแพ็กเกจต้องต่อเนื่องกันไปเป็นแต่รู้ว่าตัดส่วนออกมาได้ว่า เฉพาะส่วนนี้ใช้งบประมาณแค่นี้ก่อนเลยก่อนเนี่ยทำไมต้องไปตั้งเป้าถึงว่าต้องใช้แค่ขนาด สองจุดสอง ล้านนะ
งั้นผมคิดว่าการพัฒนาโครงข่าย คมนาคมเนี่ยมันมันไม่เหมือนกับเราทำทีละชิ้นมันควรจะทำทั้งโครงข่ายมันก็จะเป็นปัญหาปัจจุบันนี้ครับว่าทำแล้วก็เป็นฟันหลอฟันหลอเนี่ย ผมไม่เกี่ยวที่ตั้งมันก็ไม่เต็มร้อย
ว่าโดยแนวนโยบายด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาตรา แปดสิบสาม บอกว่ารัฐต้องส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการดำเนินการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย รัฐบาลคำนึงถึงหรือเปล่าเวลาที่คิดจะกู้เงินอะไรพวกนี้ นะคิดจะทำโครงการอะไรต่างๆเนี่ยเราเราคำนึงถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่า
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหมายความว่าความเห็นของผมเนี่ยคือว่าเขาอยู่ได้เขาสามารถเอาสินค้าส่งมาขายได้เดินทางได้สะดวก เพราะถ้าเกิดเขาเราสามารถเอาความเจริญเอาโอกาสให้เขาพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดเดินทางได้สะดวกขึ้นสินค้าที่เขาผลิตปลูกผักหลังบ้านส่งมาขายได้สะดวกขึ้นถนนหนทางทำได้ดีขึ้น ผมว่ามันก็สอดคล้องกันส่วนถามว่าการก่อหนี้เกินตัวหรือไม่ก็ต้องเรียนย้ำอีกทีนะว่าตัววงเงินเนี่ยผมคิดว่ากระทรวงคลังสำนักบริหารหนี้ได้พิจารณาวินัยทางการคลัง มาแล้วแล้วก็เป็นวินัยทางการคลังที่ผมคิดว่าเป็นมาตรฐานที่อาจจะเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศในทั่วโลก